ทำไมเขาไม่กดจีวะกูอยากไล่เคส
กูถามเพื่อนอยู่เนี่ย
เอ้าใครวะ
นั่นแหละพี่มึง
พี่ดำเหรอ
ใช่
รอดแล้วเหรอ
น่าจะรอดละ
เฮียเฟี้ยวอ่ะสัตว์
นี่พี่ดำแม่งยั่วตีนวะ
เอาแม่งเลยปะ เดี๋ยวพวกแม่งมาเดี๋ยวเราไล่ตีแม่งเลย
พูดอะไรอ่ะ
ไม่เคยกลัวอะไรสัตว์เกิดมาไม่เคยกลัวตาย
เกิดมากลัวอะไร
ไม่กลัวเฮียอะไรนะ
เอ้า ไหนอ่ะ
กูจะลงทำไม
ไหนอ่ะ อ๋อเนี่ย ทำอะไรกันอ่ะ
ไฟฟ้า
มามามาแล้วไฟฟ้ามาใช่ใช่ใช่ไซโคนมาไซโคนมาข้างล่าง
เอามันเอามันเล่นเอามัน
เอาเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย เอาแม่งเลยกูยิงติดขอบเหล็กรถเหี้ยรถกูเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
โอเคมันพุ่งก็กินแล้ว แค่พุ่งอ่ะ
เหี้ยพวกกด W อ่ะ
ไม่กด W อย่างเดียวเลยไม่ต้องเบรกไม่ต้องแบบ double clutch ไม่ต้องอะไรเลยไฟฟ้า
เฮ้ยเหี้ยกูเบื่อตามรถไฟฟ้าว่ะ
เหี้ยแค่มัน W อ่ะ
ไอ้เหี้ยเหนื่อย
นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่ดำผมไปด้วยดิ รถเต็ม
พี่ดำนั่งกี่คนอ่ะ
เอ็กซ์คลูซีฟมามานี่เปล่า
นั่งสองนั่งสองมีกล่องซ่อมเบ้ามีกล่องซ่อมเบ้า
ไม่มี
มีมีกล่องนึงมีกล่องนึง
เอามาดิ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 หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
พี่ซ่อมตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวแม่งโดนอ่ะ
พี่พี่ดำ
พี่ดำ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 พี่พี่ดำ
ล่วงล่วง
มันหลดมันหลดมันหลดนัวนัวนัวดิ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 นัวเลยนัวเลย
โคตรคม
งานมันงานมันงานมันงาน
แล้วแหละนี่แหละสิ่งที่ต้องการ ก็มาวะ
ติงตองติงตองอะไรอ่ะ
จะเล่น
บนรถยิงบนรถ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอยากเล่นรอมานาน
ฟาดมันฟาดมันพี่เฮ้ยพี่ดำกูตาย
เฮ้ยมึงเอารถสี่มาดิ
อ๋อยัง
บนรถสี่มึงเอาดิ
เฮ้ย คม
โดนซ้ำกูโดนซ้
คม
มโนเลย
เอ้าตาดำ
เฮ้ยเพื่อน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 
ยิงถอยดิถอยดิกูจะไล่ปิดตัวชุบแบบผม
แกแกส้นตีนอ่ะเหี้ย
มึงเอาบนรถลงมาดิเนี่ย
ตัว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 เพื่อนตัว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 
ชุบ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 
โอ้ยเหี้ยควาย
ไม่ติดมาโนจ้ะ
อุ้ยเอ้า หวยเฮ้ยตายเลยสัตว์
เอ้ยรถสี่รถสี่มันเคมาอยู่เอาหน่อย
สวยเพื่อน
เกินเพื่อนกดยาลูก
บอกแล้วมันรู้ไว้
อุ้มกูสิไอสัตว์อุ้มกู
แต่ไม่เคยชนะใครนะยาเพียบเลย
ครับผม
ครับ
ครับผมสุดหล่อ
เอาน้ำเพื่อนโดน
เล่นปืนเยอะๆดิ
พี่ต๊อบเปลี่ยนมาเทเลยพี่
ลงไปตัดหน่อย
ครับข้อหาติดเดียวนะครับไอ้สัตว์
เล่นกับพวกเหี้ยนี่
ยิงหน่อยพี่เอ็ก
เล่นกับเด็กอ่ะ
สวยพี่
พี่พี่นัทมันตี
เนี่ยแก๊งปัญญาอ่อน
ไป
ครับผมพอมาเป็นยาอ่อนเลย
แม่งปากดีพี่นัท ปากมีเสียงมีปากมีเสียง
ยังมีปากเอาไว้ด่าพวกมึงไงตัด
เหี้ยอะไรไอ้
เป็นเหี้ยอะไรควายมึงเหี้ยอะไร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 
ชนะป่ะมึง
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ตัวมันน้อย
ไอ้เหี้ยถ้าโตไปได้เป็นอย่างพวกมึงกูไม่โตหรอกไอ้สัตว์ เออ
ไอ้เหี้ยนี่อยู่เคอร์เลนก็แบบ
เออ เออเออรู้ดีไปหมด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  รู้ดีไปหมดรู้ดีไปหมด
รู้ดีแล้วรู้ดีแล้ว
อะไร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 
หลอนจัดไอ้เหี้ย
อะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึง
ให้มันพูดดิให้มันพูดดิให้มันพูดดิ
เอาเหี้ย
รู้ดีอะไรชุบมันดีชุบมันดีชุบมันดีรู้ดีอะไรวะ
งงกับมันมากเลยนะ
ไปที่ทำการ
รู้ดีอะไรครับรู้ดีออกแกงไปแล้วไอ้โง่เอาไม่ใช่
พาไปที่ทำการแล้วไปชุบ
อะไรวะ
มันคืออะไรนะ
อะไร
พูดทั้งแก๊งเลยรู้ดีรู้ดีเหี้ยอะไรวะ
มันน่าจะ
จุบไม่ขึ้นหน่อยดิ
ไม่ไปที่ทำการเลย
รู้ดีแข่งอยู่
ไปล็อกรถดิล็อกรถ เว้ยมันพูดคำเดียวกันทั้งแก๊งเลยรู้ดีรู้ดี
เอาเดี๋ยวไปเลยวะแม่งไปเลยไปเหี้ย
อะไรวะ
รู้ดีเหี้ยอะไรรู้ดีเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยมันเรียกผมว่าตอนอยู่เคยเล่นผมก็บอกว่ารู้ดีเนาะรู้ดีเนาะรู้จักกูรู้จักดีเนาะ
ไอ้เหี้ยมึงมึงอีกแล้ว
รู้ดีเหี้ยเลยไอ้ควาย
มึงอีกแล้ว
เล่นยังควายอยู่เลยเล่นยังไม่พกสมองเลยเหี้ยถ่ายรูปมาอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
น้องรู้ดีไอ้เหี้ยมันมันร้อนตัวอะไรของมันวะ
บอกอะไรนะมึงมาบอกดิรู้ดีอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมันร้อนอะไรของมันวะ
กดให้
เล่นกับมึงอะปัญญาอ่อนนะแม่งกูบอกให้ไอ้เหี้ย
ร้อนอะไรของมันวะ
เดินเขาไอ้เหี้ยทำทรงมี power นะมึงไอ้สัตว์ตัวมึงเนี่ย no name จัดเลยเหี้ย
ครับ
power มึงเยอะเกิน
ครับผม
เหี้ยด่าไม่ดูสภาพตัวเองเลยนะไอ้สัตว์
แม่ง power มันเยอะเหี้ยอะไรวะสัตว์เนี่ย
เออร้อนร้อนเลย
รู้ดีรู้ดีเหี้ยอะไร
เนี่ยเขาน่าจะมีอะไรอยากแจ้ง
เออมึงอยากแก้อะไรมึงแก้เนี่ยกูเห็นมึงพูดไม่หยุดเลยไอ้สัตว์รู้ดีอะไรของมึงเนี่ย
ครับผมว่าไง
แจ้งเลยครับแจ้งเลย
เรื่อง
แจ้งแจ้งเลย
อันนี้เรื่องอะไรครับ อันนี้เรื่อง
รู้ดีรู้ดี
อ๋อไม่เมื่อกี้มีคนพูดถึงผมตอนอยู่เคยเล่นไงผมไม่ได้รู้จักดีเหรอเมื่อกี้ใช่ปะมีคนเรียกผมอยู่อ่ะผมก็เลยสงสัยว่าใคร
ใคร
เนี่ยผมก็บอกว่ารู้ดีเนาะรู้ดีเนาะตอนที่เขาตอนที่เขาเรียกถึงผมอ่ะแล้วก็บอกว่าชื่อมึงชื่อมึงอะไรเนี่ยผมก็เลยสงสัยว่าทำไมรู้รู้ดี
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ครับผม
แล้วมันเกี่ยวข้องอะไร
มันก็ไม่เกี่ยวอะไรครับใช่
แต่แล้วแล้วเขาที่ที่เขาพูดคือยังไง
เขาก็เขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าอยู่
เนาะพวกมึงรู้ดี
เขาบอกเขาบอกผมว่าอยู่เขาบอกผมว่าไอ้อะไรวะตั้งแต่อยู่เคยเล่นแล้วแก๊งมันจะแตกแล้วอย่างผมก็บอกรู้ดีเนาะรู้ดีเนาะผมก็พูดสวนไปเงี้ยแล้วผมพูดผิดอะไรเหรอครับ
มีใครพูดเหรอ
มีครับมีนะมีครับผมมีครับ
คนไหนบอก
ผมไม่รู้ครับตอนนั้นมันจังหวะนัวครับแต่มันมีครับผมมันมีครับมันมีครับ
คนไหน
มันมีครับผม
ยังไม่รู้เลย
กูก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
ใคร ไม่รู้จักชื่อแม่เลย
ผมไม่เห็นมีใครพูดเคยเล่นเลย
อ๋อไม่มีใช่ไหมครับสงสัยผมน่าจะหูฝาดตรงนั้น
มึงมันเด็กเบี้ยเบี้ยล่าง
ครับผมครับ
เอางี้หยุดหยุดก่อนผมว่าผมเพราะว่าอันนี้คือเดี๋ยวแป๊บนึงขอคุยแยกก่อนอ่ะโนลินมาเนี่ยมันมัน
ใครพูดวะ
ผม
ที่จะพามันดูไม่ได้เหรอพี่
นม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 
คือเขาคือเขาชอบพูด
ว่าไงครับผม
แบบรู้ดีผมเหนื่อยครับผมก็เลยแบบ
อะไรอะไรคืออะไรยังไง
อะไรเนี่ยเป็นอะไร
ไม่อะไรคือเป็นอะไร
เป็นไร
มึงเป็นไรมึงเป็นไร
เป็นไร
เป็นอะไรเป็นอะไรครับไม่คือเป็นอะไรกัน
ไม่ได้เป็นอะไรเดินมาด่ามึงเฉยๆเนี่ยกูไม่ได้เป็นอะไร
ใครอยากด่ามึงเป็นอะไรเนี่ย
เปล่าครับดูดู
ไม่เป็นไรวะเพื่อนมันเป็นไร
ดูแบบเด้งๆดีครับผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรเลยครับ
เด้งเฉยแขน
ไม่ทำอะไรเลย
เสียงเสียง
ไม่คุยมันเฉยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยบอกกูเด้งไม่ทำอะไรเลย
อ๋อ
เก้าอี้ได้ง่ายเกินไอ้เหี้ย
กากอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
เหี้ยฟรี
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนต่อให้นั่นแหละไอ้เหี้ย
เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้ยินใครพูดเลย
ใจร้อนนะเราอ่ะ
ไม่มันคิดว่าจะพูดเหี้ย
โอเคครับผมใจร้อน
คงคิดอย่างนี้แหละว่า
โทษโทษ
มีใครรู้จักมันปะ
ไม่เว้ยที่ที่
กีฬาพูดเพราะนะเมื่อกี้พูดไม่เพราะเลยพูดเพราะนะหนุ่ม
ผมพูดอะไรเหรอครับไม่เพราะเมื่อกี้
อะไรมึงรู้จักไหมเนี่ย
เมื่อกี้ผมพูดอะไรไม่เพราะหรือเปล่า
ตัวน่ารักดีตอนเนี้ยเฟี้ยว
ครับผมผมพูดอะไรไม่เพราะหรือเปล่าครับเมื่อกี้
มันมัน
มีครับมีครับเมื่อกี้ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เมื่อกี้
มันน่าจะไม่เข้าหูอย่างเดียวหรือเปล่าครับเมื่อกี้แต่ว่าไม่ได้พูดไม่เพราะอะไรเลย
อะไรนะ
ไม่เถอะไม่ต้องไปคุยหรอก
เล่นกับใครไม่ได้เนี่ยต่อไปน่ะใครจะอยากเล่นกับมึง
ไม่ปากดีอย่างเงี้ยจุดจบก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นไงอะ
เดี๋ยวให้เขาขอโทษนะพี่
ขอโทษกับคนแบบนี้ไม่ขอโทษหรอกครับ
ตอนจบก็สภาพเดิมอะ
ครับผมปล่อยปล่อยเขาไปเลยครับไม่เป็นไรครับพี่
ดูเด้งๆอ่ะไอ้เหี้ยดูเด้งๆอ่ะดูร้อนๆอ่ะ ดูร้อนๆอ่ะ ดูเด้งไปหมดอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบัฟแล้วพอแล้ว
ดูเด้งไปหมดอ่ะ
ไปดีกว่าชิวๆ
เอาต่อพวกกูปะเอาต่อพวกกูปะ
ดูเด้งไปหมดอ่ะ
เอาอยู่แล้ว
ใช้ทูเยียไปแล้วเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย
โอ้
ปล่อยแม่งไปเหี้ย
เดือดมากเดือดมาก
ไม่ไม่ไม่ช่างมันเถอะปล่อยไปเถอะ
ไอ้พี่ใครแย่งที่พี่ตั้มเนี่ย
เหี้ยอะไรมาเยอะแล้วก็ไม่ไม่มีที่กลับ
เรารถไปไหนหมดอ่ะเฮ้ย
เออปล่อยเขาเลยมัน
มาแทนนี่พี่มา
มันจะรีแล้วมา
รถหายหมด
มายืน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 ตายหนึ่ง จบแล้วไปเล่นต่อพรุ่งนี้เพื่อนเจนยังงั้น
ไปไหนเนี่ยเพื่อน
กลับบ้านดิตามมาดิ ไม่อะไรไม่สนุกเลย
ไปส่งบอลน้องชาย ส่งไหมครับ
ดูคนเดียวครับผม
โอ้โหดูดิ ไอ้เหี้ยกูมีน้ำใจดูมันดิ
คือคือพวกผมคุยด้วยดีๆคุณจะมาล้อหลอกทำไมเนี่ย
มันจบแล้วเว้ยไอ้กูไปส่ง
ไม่คือพวกผมคุยกันด้วยดีๆคุณ
ส่งแรงก็ได้
เอาเอางี้ผมไปที่เดิมได้ไหม
ได้
ที่เดิมได้ไหมงั้นงั้นแทง
เฮ้ยมามาทำอะไรที่นี่โจ
ไอ้หนุ่ม
ผมเหรอผมเมื่อกี้อ่ะเขาด่าผมใช่ปะว่าแบบว่าไอ้เหี้ยตั้งแต่อยู่เคยลิ้นน่ะแก๊งมันจะแตกแล้วผมก็บอกว่าแล้วรู้ดีเนาะรู้ดีเนาะเขาก็แบบว่าเด้งสวนแล้วเขาก็พาผมมาโผล่มาอีกทีก็อยู่นี่เลย เออผมก็ไม่
ไปทำมึงไปทำเขาร้อนแล้วไอ้เหี้ยมึงจูงไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ไม่ได้ไปจี้จุดเลยสัตว์
ไปจี้เขาทำเหี้ยอะไรวะไอ้จู
เฮ้ยเหี้ยไปกันกับแลน
ไปไปไป
กับแลนกลับบ้าน
ไปจี้เขาทำไมไอ้จูไอ้เหี้ย ไอ้คำไอ้ไอ้คำไอ้ไอ้คำว่าเบียวมันแปลว่าอะไรวะ
เบียวก็แบบว่า
เบียวเบียวมันคือการ
อินอะแบบอินจนบ้า
สมมติว่ามัน
สรุปใครเบียวมันเนี่ยใครอินมันเนี่ยไอ้เหี้ยกูงงคือมันด่ามันด่าคำเนี้ยหลายรอบแล้วตอนที่ในไฟเมื่อกี้กูก็พูดกูว่ามันแปลว่าเหี้ยอะไรวะ
พวกแม่งลุมด่าผมบอกแล้วมันมันบอกว่ามันเห็นชื่อผมใช่ไหมแล้วมันบอกว่าอยู่ตั้งแต่เคยเล่นแก๊งมันจะแตกแล้วแล้วผมก็บอกว่ามึงรู้ดีเนาะรู้ดีเนาะแล้วแม่งก็แล้วมันก็เด้งสวนกลับมาแล้วแม่งก็แทงผมแล้วมันก็เอามา
จี้จุดมันไอ้เหี้ย
มึงไปจี้มึงไปจี้มันน่ะ
ใครเขาไปด่าแม่งรู้ดีนักหนาวะไอ้สัตว์สรุปกูรับจบแทนไอ้เหี้ย
มึงอย่าไปมึงอย่าไปมึงอย่าไปพูดเยอะจูเหี้ย
เชี่ยแม่งกูอยากหาคำตอบความหมายเหี้ยคำว่าเบียวอ่ะ
นี่เดี๋ยวผมอธิบายให้
ไม่มัน
เดี๋ยวมึงอธิบายดิมึงอธิบายดิ
มัน
คือการคือการเบียวอ่ะมันคือการเป็นภาษามาจากแบบพวกอนิเมะแบบการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบสมมติว่าสมมติว่าสมมติว่าพี่ดูอ่าสมมติง่ายๆพี่ดูวันพีซแล้วแล้วพี่ดูวันพีซแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ชอบตัวละครนี้มากกับพี่แต่งตัวแบบมันเลยออกไปซื้อข้าวทำนู่นนี่อ่ะอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าเบียว เข้าใจไหม
อ่า
เข้าใจ
ก็คือแบบอิน
พี่อินอะไรอย่างหนึ่ง
อินเกินไปอ่ะใช่ใช่คือแบบพี่อินเกินไป
เหมือนแบบพรุ่งนี้พี่ตื่นมาแล้วพี่บอกว่าพรุ่งนี้กูจะไปหาวันพีซอ่ะแล้วพี่ก็แบบไปเช่าเรือออกบึง
ถูกนั่นแหละ
นั่นแหละอันนั้นคือมันคือการอินมากเกิน
อะไรพี่กูไม่รู้จักคำว่าเบียวหรอ
ไม่รู้
มัน
พี่กูยังไม่เข้าใจความหมายคำว่าเบียว
มันศัพท์ของไอ้นี่มันศัพท์ของเด็ก
มันศัพท์วัยรุ่นอะเนาะเออ
มันศัพท์วัยรุ่น
เอาไอ้เหี้ยมึงว่ากูแก่ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ว่าพี่แก่
วัยรุ่นพี่อาจจะไม่ทันไงอัปเดต
เจอคำศัพท์ยุคใหม่ๆเข้าไป
ไม่รู้ก็มันด่ากูมันด่ามันด่ากูคำนี้กูก็เลยงง
ไม่คือคือคือแพทพี่มันยังอัพไม่ถึงไง
กูกูจะได้รู้ว่ามันแปลว่าอะไรมึงเข้าใจปะ
แพทพี่ยังอัพไม่ถึงไอ้เหี้ยมึงด่า
อย่าไปว่าเขา
ด่าว่าแบบรุ่นเก่า
ไอ้เหี้ยพี่รอดอยู่แล้วน้องเมื่อกี้ในไฟตีไปห้าหกหัวอย่างมัน
ไม่อะไรทำไมไม่ชม
ยังคม
ขัดผมรถสี่
โอ้ไม่มีขาดเขิดยืนโดนบนถนนยังโดนกูเลยครับเมื่อกี้ยืนบนถนนยังโดนกูเลยครับไอ้เหี้ย
กำลังเดินไปแลน
อยู่แลนเขียว
เลยแบบ ยู เอส เอ บอย
แกแก
เพื่อนหน่อยเหรอ
เดี๋ยวกูเดินไปด่าไอ้พวกเบียวเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาหน้าเฮ้ย
ไม่เอาพี่ดำ
เฮ้ยเดินกลับแลนขาวเดี๋ยวอ่ะ
ได้ครับผมคือชิวๆครับพี่
เดินกลับไหนนะไกลยัง
มีคน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเบียวเปล่าวะน้องมึงเดินมาหากูเงี้ยมึงเบียวเปล่าพวกมึงอ่ะพวกมึงเบียวหรือเปล่า
เบียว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 พอเบียวพอ
พวกมึงเบียวเหี้ยพวกมึงแม่งเบียวไอสัตว์กูบอกเลยเหี้ยหลอนไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
เต็มหัวหมดแล้วเนี่ย
เออบอกเลยคำนี้เจอกูยาวๆที่แปลว่าเหี้ยวันนี้สัตว์ได้งงวะ
พี่โดนด่าเบียวเหรอผมพี่แม่งเบียว
เออกูงงว่ะนี่กำลังให้น้องอธิบายหน่อยมันแปลว่าอะไรพี่ไม่ทันแม่งบอกศัพท์เด็กรุ่นใหม่แม่งเราด่ากูแก่ไอ้เหี้ยเนี่ยพวกเหี้ยนี่เชี่ยแม่ง
ใช่กูไม่จะหลอกด่าพี่ทำไมอ่ะ
แลนขาว
เดินไปแลนขาว
ไม่คือเมื่อกี้ซัดกันก็ตีกันปกตินู่นนี่นั่นฟื้นมาที่ทำการแอดมินจับไปจูมาที่ทำการแอดมินบอกว่าไอจูอะไรนะบอกว่าน้องผมคงน้องมันอยากจะแจ้งอะไรไม่รู้กูไม่รู้แม่งไอ้เหี้ยร้อนเหี้ยไม่รู้มัน
คือเหมือนมีคนไปด่าเขาว่ารู้ดีเนาะอะไรอย่าง
เออ
เออแต่เขามาพูดถึงผมตอนอยู่แก๊งเก่าผมก็สวนกลับไปว่ารู้ดีเนาะว่าแก๊งผมจะแตกอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่แตกแล้วเขาก็บอกแล้วเขาก็หยิบมาที่ทำการแล้วก็บอกว่ามึงแจ้งสิมึงแจ้งดิผมก็เลยงงว่าแจ้งเรื่องอะไร
อ่ะไปเดินด้วยกันเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าพวกมึงสวยนะเว้ยพวกมึงสวยนะเว้ยกูบอกก่อน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่
เดี๋ยวมึงสวยไม่แล้ววันนี้มันนี่คือแล้ววันนี้คือรวมสนใจยังไงคือเอาวงอาวุธ
พี่ไงผมไปหาพี่ไง
หยิบอาวุธหยิบอาวุธข้างสนามมาเลยหยิบอาวุธข้างสนามมาเลย
อ๋อใช่แม่งไม่เป็นไร
เออว่าไง
น้อย
เฮ้ยกูวิ่งเหอะวะกูเดินไม่ถึงหรอกวิ่งเหอะ
ไม่ใช่ผมกินยาวิ่งหมดไปแล้ว
พี่ไปเอารถสี่พี่มาผมพาไปเอาขึ้นมา
เออไปเอารถสี่ไปเอารถสี่ก่อนไปเอารถสี่ก่อนไปเอารถสี่ก่อนเจอกันแบน
เอาไปนี่ได้ป่ะไปเอา
พวกมึงอย่าเบียวไหนสัตว์ดูไว้
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ชอบอ่ะ
กูจะกูอยากขัดพี่ดำที่ผ่าน
รั่วเลย
ช็อตเมื่อกี้ตอนเดินอ่ะอย่างเบียวว่ะตอนพี่ดำเดินอ่ะ
ไอเบมเดินไปไหนมึงหลุดจัดเลยนะไอเบมึงหลุดจัดเลยอ่ะไอเบ
แล้วเดินไปไกลด้วย
มึงอะไรมึงเดินไปไหนไอ้ควาย
แต่กูงงมาก ไม่ใช่ครับผม สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
เซลินเหรอ ตื่นเหรอเพิ่งตื่นปะ
ไม่ตื่นค่ะอยู่ตั้งแต่เริ่มเนาะ
โอ้ยเก่งมาก
มีแต่ไอรีนค่ะที่ส่งอ่ะไอรีนอัปเดตคนเดียวนะสกอร์
โอ้ยอย่าบอกไอรีนค่ะคือมีอะไรก็คือไม่ได้บอกนี่เนาะอย่าบอกไอรีนค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังสิบแปดล้านอยู่เหรอ
มันอยู่หลายทาง
มันยี่สิบบวกแล้วนี่
ยี่สิบแล้วยี่สิบ
อย่าเลือกฉันนะเอาไหมล่ะ
เอาเอา
เนี่ยเดี๋ยวใจ
น้อยใจละ
น้อยใจกัน
น้อยใจแล้ว
ฉันพูดความจริงเวลาฉันทำงานงงๆอ่ะ
ไม่
เออ
เอาเอาถามตรงๆเลยอยู่แก๊งอื่นมันจะมี report เท่าแก๊งนี้ไหม
ไม่ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
มันจะมีงานทำเท่าแก๊งนี้ไหม
เออ
ด่าให้
ไป
อะไรคนหนึ่งอ่ะ
ไปละ
เอาเออว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปืนไง
ไอ้ปืนไปไหน
ก็น่ากะ
ไอ้เหี้ยพวกเบียวควยพวกมึงอ่ะไอ้ตั๊ก นอนนอนไว้นอนพักผ่อนพักผ่อนเจอกันพรุ่งนี้ เออ ก็พวกมึงอะไรเบียวไอ้เหี้ย
รั่วเลยกู เหี้ยเต้มึงนี่มันเบียวจริงๆนะไอ้
พวกมึงอะเบียว
มึงลงไปทำไม แม่ไม่น่าว่า
เย็ดเป็ดทางน้ำเติมน้ำมันไม่มี
อย่าว่าแต่พี่เลยผมก็หมด
ไม่มีถังนี่ถังถังไอ้
ถังไม่มี
เติมได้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 ไม่เป็นไรเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องขับได้ขับได้
แต่กูหายไปละไอ้เหี้ย
ควยพวกเบียวไอ้เหี้ย
เดินด่าเบียวฟรีเลยพี่ไปไหนเนี่ยเรามาบ้านเหรอ
เออเหี้ยชิบหายแล้วมึงเอ้ยเป็นเรื่องเป็นราวอีกเรื่องถึงแอดมินเลยเหี้ยเล่นดี
ๆไข่เขาไปด่า
เมื่อกี้มันพามันมันพามันพาไปที่ทำการแอดมิน
กูงงเต็กเลย
สรุปเรื่องอะไรกูได้แค่ฝันลางๆแต่กูไม่ได้เข้าใจเนื้อหา
คือ คือคือเขาด่ากูว่า เห็นชื่อกูตั้งแต่เคยเล่นแก๊งมึงจะแตกแล้วกูก็บอกว่ารู้ดีเนาะมึงรู้ดีเนาะ แล้วแม่ก็บอกรู้ดีเฮียอะไรรู้ดีเฮียอะไรกูเห็นมึงพูดหลายรอบแล้วฟ้ากูโบ๊ะ เสร็จปุ๊บกูปืนมาอยู่หน้าเนี่ยหน้าที่ทำการ
ก็คือไอ้เฮียจูมันเบียวเว้ยเต้
เออเบียวไอ้ควายเฮียตั้งแต่
กูด่ากูด่าไอ้เฮียตอนเนี้ย
ทรงผมเฮียเลยเลยล็อกเฮียอะไรของมึง
เออ
บ้า
เบียวเนาะหมายถึงทรง
เฮ้ยช่าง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 ซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไหม
อะไรนะครับ
ซ่อมได้ไหมครับซ่อมได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอเค
ครับผม
ใส่ยางด้วยได้ไหมครับ
ใส่ได้ครับ
โอเคครับกดตังค์แป๊บ เติมน้ำมันด้วย
โอน กูไปดูวิธีดำกดตังค์ก่อน
เออเดี๋ยวกูไปดูเหมือนกันเดี๋ยวมา
ไอจูยืนเฝ้าช่างก่อนเดี๋ยวกู
เออเออเดี๋ยวกูไปดูด้วย กูวันนี้ดีๆเลยเมื่อกี้เหมือนจะแคส
จูตอมอยู่เคอร์เรนต์อ่ะ อยู่ที่วัดใช่ป่าวะ
อยู่เคอร์เรนต์อยู่ที่วัดใช่
และเรื่องแก๊งมันจะแตกมันยังไงวะ
มันมันไม่แตกมันก็ยังอยู่นั่นแหละ
แสดงว่าเรื่องนี้มันก็มีแต่คนในที่รู้ดิ
ตั้งแต่ไม่ <coughs> คือสล็อตมันเคยลดไปเหลือแค่ยี่สิบกว่าคนไง เขาก็เลยคิดว่าแก๊งจะแตกเลยมั้ง
อันนี้กูถามตรงๆเลย
บ้า
กูไม่ค่อยเห็นเคอร์เรนตี้กับใครเลยทำไมแผลเคอร์เรนต์มึงเยอะจังวะ
ไม่มีมันไม่ได้เป็นแผลมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แผลเว้ยมันไม่ได้มีแผลอะไรเลยเขาแค่น่าจะไปดูจากสล็อตรายชื่อสภาอะไรเงี้ย เออ เพราะเขาก็บอก
มันบอกมันมันด่ามึงแบบไม่มี name ปะ no name อะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ใช่ใช่
แต่มันจำมึงได้นะ
เออรู้จักทุกคนเลยกูงงจัด
อืมแต่มันจำมึงได้นะ
ว่าไงพี่ตะโก
ว่าไง
เคลียร์ใช่ไหมไม่แบบไม่ได้มีอะไรใช่ไหม
อ๋อไม่มีอะไรครับพี่
ไม่มีสาคูแอดมินอย่าเบียวขอร้องอย่าเบียวขอร้องแอดมิน
ไม่ได้เบียว
อย่าเบียวพี่บอกว่าอย่าอย่าเบียวครับอย่าเบียว
เหี้ยพี่ดำแม่งหาเรื่องจัด
ก็ก็ก็อย่างที่บอกไปว่าแบบถ้ามันไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ยเราก็
มันไม่มีอะไรพี่
เรื่องนั้นมันสมมติเป็นเรื่องกับเรื่องเกี่ยวกับไอซีอะไรเงี้ย
ครับผม
มันก็ไม่มีอะไรแต่แบบว่าอันนั้นน่าจะเป็นอารมณ์ของเขา
ผมว่าเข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 ้าใจผิดเพราะว่ามีคนอื่นไปพูด
ใช่ใช่มันมันมัน
แล้วมันเป็นจังหวะที่ผมพูดพอดีแล้วเขาก็เลยแบบว่ามามาเอาผมมาเลยใช่แต่ผมไม่ได้มีอะไร
ไอ้ถ้าถ้าถ้าพูดจริงๆถ้าถ้ามองอ่ะถ้ามองจริงๆมันมันก็คือเอาจริงอ่ะก็คือพูดตรงๆว่ามันคือ break breaking เนี่ยมันเป็น breaking story ตัวเขา
ครับผม
อ่าแต่ถามว่าแบบเราเราไม่ได้มีเจ้าเรื่องหรืออะไร
ผมไม่มีอะไรครับผมใช่
อืมไม่มีอะไรก็
โอเค
ก็คือตามนั้น
ครับพี่โอเคครับผมขอบคุณครับครับผม